มือกับกรี๊ดดังๆอีกหนึ่งรอบให้เจมีไนน์อีกหนึ่งรอบหนึ่งค่ะ
ดีครับผม
โอ้ เป็นครั้งแรกเลยมาเจอน้องเจมีไนน์แบบ
ครับ
เป็นๆแบบนี้หล่อมาก
ยังไม่ตายครับผมยังเป็นอยู่
ๆไม่รู้แบบว่าจะแบบ face to face เจอแบบอย่างนี้หล่อจริงๆคือหล่อสมคำล่ำลือมากๆหล่อมากๆเขาเขินเลยดูสิเขา
อ๋อ วันนี้ผมเป็นอะไรไม่รู้วันนี้ผมรู้สึกเขินมากเลย
เออ เขินตั้งแต่เสื้อยันแว่น
โอเค
โอเค ก่อนอื่นเลยวันนี้มามางานของเรามางานครบรอบ เก้า ปี VietJet Thailand รู้สึกยังไงบ้าง
ครับ โอ้โหรู้สึกดีมากครับได้มาเอ่อเป็นส่วนหนึ่งของการ Happy Birthday เอ่อ
อ่า
VietJet Thailand วันนี้ครับผมแล้วก็
อ่า
โทษครับผม
ขอน้ำค่ะ
เอ่อ โอเคครับโอเคเอ่อก็รู้สึกดีใจครับผมที่เอ่อ
อืม
VietJet ก็เชิญมาด้วยครับผมอาจจะเห็นผมอาจจะดูเป็นกัปตันอะไรอย่างนี้ได้ครับผม
อืม เฮ้ย ได้ป่ะ บิน flight ไหนดีอ่ะ
โอ้โหไฟไฟที่ไหนก็ได้ที่ไปถึงใจคุณครับผม
โอ้ เธอนอกจากหล่อแล้วเขายังหยอดเก่งอีกด้วยนะ
ผม
อย่างนี้ค่ะ อยากถามไลฟ์สไตล์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวของเจมีไนน์หน่อย จริงๆหัวเราะ
ผมผมยิ้มไม่ได้อะไม่รู้เป็นไร
เจอแฟนๆไงใช่ไหม
ครับเจอเจอ
อ่าปกติงานยุ่งอยู่แล้ว แต่ช่วงที่งานแบบซาซาบ้างมีเวลาบ้างเนี่ย ชอบ plan ไปเที่ยวตรงไหนบ้าง หรือว่าไลฟ์สไตล์การท่องเที่ยวของเราเป็นยังไงบ้าง
โอ้เอ่อปกตินะครับผมผมจะไปญี่ปุ่นทุกๆปลายปีครับผม
โอ้
ใช่แต่ว่าช่วงนี้ก็จะได้ไปเยอะหน่อยเพราะว่าเอ่อมีไปทำงานด้วยมี fan meet นู่นนี่ด้วยที่ญี่ปุ่นครับผมแต่ว่าถ้าไปเที่ยวเองจริงๆก็จะไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นนี่แหละครับตอนปลายปีชอบไปเล่นสโนว์บอร์ดฮอกไกโดแล้วก็แวะไปโอซาก้าอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า อ่า โอเค เราก็มีโอซาก้า
อ่า
อ่า
มีทุกอย่างเหรอครับผม
ได้ป่ะ มีมีโอซาก้ามีโตเกียวแล้วก็มีโปรโมชั่นวันนี้เก้าบาท
นี่ไงล่ะ
เออไงล่ะเลิศไปทั้งไปทั้งทีมได้เลยเนี่ยไปทั้งทีมได้เลย ได้ปะ
ยกไปทั้งขบวนเลยเหรอโอ้โห
ได้ปะไปทั้งลำอะไรอย่างงี้
ดีดีดีครับ
อ่าแล้วปกติชอบไปญี่ปุ่น
ครับผม
อ่ะแล้วถ้าวันนี้แบบอยากลองเลือกไปกับ VietJet สักหนึ่ง destination ได้ไหมเออจะ domestic ก็ได้หรือจะอินเตอร์ก็ได้หรือไปรัสเซียก็ได้นี่แฟนคลับรัสเซียอยู่ด้วย
มีแฟนจากรัสเซียด้วย
โอ๊ยไม่มีนะ สิ
You're from Russia? You're from Russia?
อ่า
Wow. Your first time seeing here? No, it's your second time? Huh? You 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 went to the concert. Oh, thank you, thank you.
อ่า
Okay, okay.
โอเคล่ะ
งั้นไปรัสเซียครับผม
อ่าเออเดี๋ยวค่อยไปต่อ connect flight เอาแล้วกันอย่างนี้ได้ไหม
เออ connect flight แล้วเดี๋ยวค่อยไปโอซาก้าได้
เออ
ครับผม
อ่ะนะเออได้ได้นะคะ
เห็นเนี่ย VietJet เขามีเพิ่งมีเพิ่ม route มาใช่ไหมครับผม่
ใช
ใช่ใช่เดี๋ยว
ใช่ค่ะมี
มีแวะไปครับผม
หลากหลาย destination เลย
ครับผม
อ่ะแล้วมาถึงใน ปีที่ขวบปีที่เก้าของเขาเขินนะเธอเขาเขินอะไรอ่ะฉันไม่รู้อ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมเป็นอะไร
เออ
ดูผมยิ้มไม่ได้เลยโอ๊ยผมพูดเสียงเป็นอะไรเนี่ย
อ่ะ
เออครับ
หุบหุบต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้หนึ่งสองสาม
โอเคปกติผมเป็นคนสุขุม
เป็นคนซีเรียส
สุขุมนุ่มลึก
เออพี่ว่าพี่ขำแล้วแหละพี่พี่เริ่มขำแล้วเอออ่ะค่ะ
ผมพูดเสียงเหินเลยเนี่ยตอนเนี้ยไม่รู้เป็นไรโอเค
โอ้แล้ววันนี้มาในงานครบรอบเก้าปีอยากให้เจมีไนน์อวยพรพวกเราหน่อย VietJet ครบรอบเก้าปีค่ะ
โอ้ยได้เลยครับผมเอ่อก็ขอให้ VietJet Thailand นะครับผมเอ่อสุขภาพแข็งแรง <laughs> ไม่ได้หยอกหยอกขอให้ VietJet Thailand เอ่อเจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้ปีที่เก้าแล้วก็ขอให้อยู่อีกเป็นสิบสิบเป็นพันเป็นร้อยปีเป็นหมื่นแสนปีเลยนะครับผมแล้วก็เอ่อขอบคุณมากๆที่ VietJet ทำให้เอ่อหลายๆคนได้บินอย่างปลอดภัยแล้วก็เอ่อบินไปในหลายๆจุดจุดหมายหรือว่าหลายๆที่หลายๆประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับผมได้แบบปลอดภัยนะครับผมก็เอ่อขอให้เอ่อยิ่งยืนนาน
Yes
จูบกันแล้วนะเธอครับผม
Yes ขอบคุณค่ะเฮ้ยมันเป็นคำแบบเป็นคำอวยพรที่แบบสากลโลกที่จะแบบเออยิ่งยืนนาน <laughs> อันนี้ก็เลยต้องมาสากลโลกด้วยเลยนะคะก็ขอบคุณด้วยจริงๆวันนี้เราเองในฐานะ
ครับผม
VietJet ไทยแลนด์ก็ดีใจวันนี้นี่มีไทยเหลืองมาด้วยเก๋ๆมากสีเข้ากับสายการบินเลยอ่ะ
มาในธีมโจ๊กเกอร์ครับวันนี้โจ๊กเกอร์โอเค
อ่ะก่อนที่จะจากกันไปยังไม่จากยังไม่จากอยากให้เจมีไนน์ฝากผลงานหน่อยค่ะช่องทางการติดต่อเออติดต่อได้ไหมติดตามและติดต่อก็ได้
ครับผม ติดต่อศูนย์แปดเก้าครับผมเอ่อ
อ่ะและผลงานที่กำลังจะออกมาค่ะ
เอ่อครับผมเอ่อเดี๋ยวจะมีซีรีส์ครับผมเอ่อที่มีนามว่า The Dark Knight ครับผม
อืม
เกมพลอยทะลุมิติครับ
อ่า
ก็ เอ่อถ่ายเสร็จไปแล้วตอนนี้เดี๋ยว on วันที่สิบเดือนนี้ครับผมก็อีกไม่กี่วันแล้วเนาะอีกวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วครับอีกสามวันเองเหรอเฮ้ยตื่นเต้นเฮ้ยผมตื่นเต้นแทนอ่ะเดี๋ยวผมไปดูด้วยเดี๋ยวผมไปดู
โอเค
ก็จะ on เอ่อที่ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะครับผมทุกวันพุธนะครับเวลาสองทุ่มครึ่งครับผมแล้วก็ดูย้อนหลังได้ครับผมแล้วก็จะมีเอ่อคอนจบไปแล้วคอนเสิร์ต
อืม
<laughs> จะจะเป็นประมาณนี้ครับ
อ่ะฮะฮะฮะอะไรนะฝาก
ครับ ฝากปีที่สี่คืออะไรคอนเสิร์ตปีที่สี่
อ๋อ
เพิ่งจบไปค่ะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวจะมี World Tour ครับผมตามมา
อ่า
ครับผม
ว้าว
ใช่ ใช่
so for the คือ inter นๆเขาก็จะได้สัมผัสกับคุณที่ประเทศของเขาประเทศบ้านของเขาเลย
ประเทศบ้านเขาเลย
โอ้โอ้โห
ถูกต้องครับ
สุดยอดสุดยอดสุดยอดโอเคมาตอนนี้ตอนนี้อยากจะมาละลายพฤติกรรมกับเจมีไนน์ <laughs> ละลายต้องละลาย
ต้องละลายกันแล้ว โอเค
เราจะมีเกมให้เล่นค่ะอ่าเราจะเป็นเกมเกมแรกจะเป็น this or that เนี่ย
ฮันแน่
เอ๊
เก๊กไลอะเราโอ้ยคิดว่าหล่อมากเหรอโอเคโอเคเออจับในไทยด้วยเราอันแน่ This or that with Gemini
เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปภาพมาแล้วก็ให้เจมีไนน์เป็นคนจิ้มว่า
ครับผม
this or that คือรูปภาพแล้วข้างบนจะมีคำถาม
ครับ
นะคะก็จิ้มเลยว่า this or that
ได้ครับ
ยากเนาะ
อยากมาก
ยากมากจริงๆมาเริ่มเลยดีกว่าคำถามแรก
โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น
ถ้าได้ไปเที่ยวจะเดินทางด้วยภาชนะชนิดใดพาหนะ
ภาชนะ
ขำก่อนขำขำเป็นมุก
อ๋อ
มุก
โอเคโอเค
มุกด้วยพาหนะ
เป็นหม้อหรือว่าเป็นเอ่อกระทะดีโอเค
อ่ะด้วยพาหนะชนิดใดค่ะมา this or that
อันนี้ครับผม
อุ้ย
อ๋อยัง
คิดเหมือนกันเลยเดี๋ยวนะ
ไว้เปลี่ยนครับเปลี่ยนเปลี่ยน <laughs> อันนี้อันนี้เอาอันนี้อันนี้ Boeing เจ็ดสามเจ็ดขีดด้วยแปด
เอ้ย
นี่ รถอะไรนะรถอีแตน What is that
เฮ้ยยังไงดีอธิบายยังไงดี
feel รถสิบล้ออย่างแบบ
อ่า
รถบรรทุก
อ่า
ไม่เอา
มา
ลำบากไปเอาอันนี้ดีกว่าสบายสบายนี่
เออ
ครับผม
แน่นอนเดี๋ยวได้ไปกับ VietJet เพราะว่า Boeing เจ็ดสามเจ็ดกำลังขนทัพเข้ามา
หุ้ยอันนี้คือเครื่องบินลำใหม่ป่ะฮะ
อ่า ใช่เครื่องบินลำใหม่แกะกล่องเลยค่ะ
โอ เอ็ม จี
yeah
อ๋อ
เออ
เนี่ยจริงๆอันนี้ผมซื้อมาครับผมก็เออถ้าใครอยากใช้บริการก็พูดเล่นนะพูดเล่น
มาอ่ะแล้วก็คำถามที่สองเลยดีกว่า
อ่ะ ครับ
คำถามที่สองอยากทำอาชีพอะไรหากได้ทำงานในสายการบินเขาบอกไปแล้วอ่ะแต่ดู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 
อืมอ่า
โอ้
อ่าอันแน่หล่อนะนี่มีกล้ามด้วยไม่เอาอยากเป็นกัปตันครับผมอยากเป็นกัปตันครับเพราะว่าเท่ดี
อ่ะ
ครับผมแค่นั้นเลย
มีป้าคุณกับกัปตันมีป้าตรงนี้ด้วย
ใช่มันผมเห็นแบบกัปตันเวลาเดินแล้วเท่มากเลยผมอยากแบบเอ่อพูดตอนที่เครื่องขึ้นอะไรเงี้ย
อ่า
เอ่อผู้โดยสารทุกคนวันนี้อยู่กับกัปตันนรวิชญ์ ฐิติเจริญรักษ์จะจะนำพาคุณไปที่โอซาก้านะจ๊ะครับผม
เขาเขาลงท้ายด้วยนะจ๊ะใช่ไหม
นะจ๊ะ
อ่าเป็นสายการบิน
ครับผม
gemini
ครับผมวันนี้อาจจะมีเอ่อลมแปรปรวนนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าจิตใจเราจะไม่แปรปรวนตามลมนะครับอ๋อ
ไม่รู้จะขำท่าไหนดีเลย มาเลือกเป็นกัปตันสุดเท่นะคะ
ครับผม
โอเค มาคำถามที่สามค่ะ มาสคอตของครอบครัวไทย VietJet ชื่อว่าอะไร
ลูกคุณหนู
เดี๋ยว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 
อ๋อเอเลี่ยนอุ้ยผมชอบตัวเนี้ย
อ่า
ไม่ได้ไม่น่ารักเท่าไหร่เลยนี่ครับเอมี่ครับ
นี
เอ่มี่บอนนี่ครับ <laughs> เอมี่ครับน้องเอมี่ครับ
น้องเอมี่เขาเป็น iconic ของ VietJet Thailand ค่ะแน่
อาอันนี้คือจะเป็นตัวเอ่อเครื่องบินใช่ไหมครับผม
เป็นมาสคอตเครื่องบิน
อ่าไม่ใช่มัชเมลโล่เนาะ
อ่ะ เออ
คือน้องไข่
คล้ายไหม
<laughs> น่ารัก
<laughs> ก็อาจจะได้
เออเออเออ
อ่าเรียกน้องเอมี่
น้องเอมี่ครับ
นะคะ ไม่เอเลี่ยนนะ
ไม่เอเลี่ยนไม่เอาไม่น่ารัก
เออ
ชะหน้าตาเหมือนเอลโม่เลย
อะไรคือเอลโม่ไม่รู้เหมือนกัน
เอลโม่ตัวสีแดงๆอ่ะเออ
อ่าโอเคนะคะ ก็เลือกเอมี่ไป มาเรามีอีกหนึ่งเกมค่ะ อีกหนึ่งเกมนะคะเป็นเกมไปไหนดี
ครับ ได้เลย
นี่ไปไหนดีนะ
เดี๋ยวผมอยู่ทางนี้ไว้ก่อนคนนี้จะได้เห็นเอ๊ะไปไปไหนดีนะ
มารูปแรกมาเลยค่ะ แฟนๆ สามารถใบ้ให้น้องเจมีไนน์ได้นะคะ
อันนี้คือ
เออ
อันนี้จะเป็น
ใบ้หน่อย
ดานัง
อะไรนะดังๆ เขาบอกดังๆอ๋อ
เออ ดานังไม่ใช่ดานัง <laughs> ดานังครับ
ใช่ไหม
ใช่บอนี้
เย
นี่
้ ดานังค่ะ
คือเทพเจ้าครับผม
เออใช่ มันเป็นเมือง มันเป็นสถานที่หนึ่งในดานังนะคะแล้วก็เรามีบินไปด้วยเหมือนกัน
ครับผม สุดยอดเลยครับผม
มาไปสถานที่ที่สองค่ะอะใครรู้เอาใบ้ให้น้องหน่อยเร็ว Give some signal เดี๋ยวก่อนนะ
เซี่ยงไฮ้ ไม่ใช่เซี่ยงไฮ้ปะ ฮะเชียงใหม่เหรอไม่ใช่เชียงใหม่เชียงใหม่เหรอ H C H A ไม่ใช่ดิใช่ใช่เชียงใหม่
Are you sure?
Oh yeah เชียงใหม่ครับผม
Confirm ว่าใช่
ใช่
ไหม
ครับผม
ใช่ไหมอ่ะ
ไม่ใช่เหรอ
อืมมันมันตัวสะกดยังไงนะอีกนิดนึงได้ไหมเจมีไนน์
เชียงรายเชียงเชียงไหมกันเชียงไหม
อ่ะ เชียงไหมเชียงไหมใช่ไหม
ใช่ไหม
โอเคใช่ไหมคะใช่ไหมคะมาเฉลยมาค่ะ
เชียงใหม่เชียงเชียงใหม่นี่ไง
เชียงไหม เชียงใหม่ อ่า
โอเค
เมื่อกี้มีการหลอกล่อเจมีไนน์ก็มีความยังไง
<laughs> ยังไงสิ
มาภาพที่สามเลยค่ะเป็น
เฮ้ยนี่แหละเชียงไฮ้
เดี๋ยวนะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวนะเอ๊ยยังไงนะ
หรือว่า
ที่ไหนดีคะใช่ไหม
เชียง C A
H
S H A N G
อุ้ย
H E R
อุ้ยพอดีเลยนะ confirm ไหม make sure ไหม ใช่ไหมโอ้
Oh yes
yes เลยนะคะงั้นคำตอบค่ะ
นี่ไงล่ะ
เชียงไฮ้
นี่ไง
อ่าเป็น destination ที่น่าน่าไปมากๆแล้วเวียดเจ็ตก็วิวสวย
สวยมากผมเพิ่งไปมาครับผม
อ๋อเหรอคะ
เลิศมาก
โอ้มาไป destination ที่สี่กันเลยดีกว่า
เฮ้ยไม่แน่อูโน่ไม่ใช่เอ่อ
อะไรดีอ่ะแฟน
ฟุ กูโอไดไม่ใช่ฟุกุโอกะนะใช่ปะฟุฟุกุโอกะ
ๆโอ้ต้องมีสำเนียงด้วย
ฟุกุโอกะเดส
des ด้วยฟุกุโอกะ des
อาริกาโตครับ
ใช่ไหมชัวร์ไหม
ใช่ครับ
ชัวร์ไหมคะ
ผมว่าใช่
ใช่ไหมแฟนๆใช่ไหมใช่เนาะโอเคงั้นเฉลยค่ะ
เฮ้ยทำไมผมเก่งจังเลย
ฟุกุโอกะเย้หุยถูกหมดเลยขนาดนี้ก็เสียงปรบมือให้เจมีไนน์หน่อยได้ไหมคะเล่นเกมถูกหมดเลย
หมดแล้วเหรอครับเนี่ย
ดูง่ายๆเบาๆง่ายๆเบาๆอ่ะ
โอ้ โอเคโอเคโอเค
น้องจะได้แบบว่าแบบช่วงนี้น้องแบบเอออาจจะเสียงแหบใช่ไหมก็เลยอยากให้ใช้เสียงเบาๆอ่ะเวลานี้ก็ต้องขอขอบคุณเจมีไนน์มากๆเลยสุดท้ายนี้สุดท้ายนี้ก่อนที่ก่อนที่เราจะจากลากันไปเนี่ยอยากจะอวยพรในปีข้างหน้าของ
คิดถึง ขอบคุณครับผม
VietJet Thailand ได้ไหม
จากลาแล้วเหรออุ้ยเศร้าใจเหลือเกินโอเคอะไรเมื่อกี้ให้ ผมพูดอะไรนะพี่
อวยพรในขวบปีข้างหน้าของเราหน่อย
อ๋ออวยพรโอ้โอเคเอ่อขอให้ไทยเวียดเจ็ตนะครับผมก็เอ่อเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ขอให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของเอ่อประชาชนชาวไทยและชาวโลกอีกไปอีกนานหลายปีนะครับผม
สุดยอดเลย
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ขอบคุณนะคะเจมีไนน์อยู่กับเราก่อนนะคะ เวลานี้เดี๋ยวเราขอเรียนเชิญผู้บริหารของเราขึ้นมาร่วมถ่ายรูปกับน้องด้วยนะคะ ขอเรียนเชิญคุณปิ่นยศพิบูลสงครามค่ะ รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายการพาณิชย์และลูกค้าสัมพันธ์นะคะ เรามีดอกไม้มอบให้กับน้องเจมีไนน์ด้วยนะคะ และขอเรียนเชิญคุณภูเบศรกิติยานปัญญารองผู้อำนวยการฝ่ายการพาณิชย์ค่ะ และคุณจักรินทร์เท่งวานิชผู้จัดการแผนการตลาดนั่งบนเวทีค่ะ ร่วมถ่ายรูปเก็บภาพประทับใจไปกับน้องเจมีไนน์นะคะ โมเมนต์นี้แฟนๆสามารถเก็บรูปได้รูปได้ด้วยนะจ๊ะ